ชื่ออะไรนะ
อยู่ไฟเหมือนอยู่ไฟอะ
อันนี้
รองเท้านี่ช่วยชีวิตนะเนี่ย ภูสอยดาวเนี่ย
โอเค ข้างบน
ไอ้ที่มีขีด
อันนี้ของใคร ของโจ
แมน มณีวัน
แมนครับ
รอบที่แล้วเอามา แต่ไม่เปิด มาเปิดตอนที่จะเก็บเต็นท์
ไม่ได้ เขามีความต้องการของตัวเอง
อร่อยไหมนะ ส้มตำ
แล้วไม่มากินข้าวเลย
สุกหมดเนาะ ร้อนหมด
สุก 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 อย่างนี้เนี่ยมันจะละอุที่น้อย
ไปฟอกเลย
ไฟแรงไปก็ไหม้
ใช่ ใช่ กลัวจะไหม้ คุณนอนต่อแล้วก็
แหนมจิงโจ้
เล่นซะ
พี่แจบอกไม่กล้ากินอะไรพวกมึง แต่ละอย่าง
ส้มลิง
ส้มลิงไง
ขี้ข้าง
ต้องกู
ไอ้
โน่นอาจจะโดน
ไอ้อะ
ซื้อให้เพื่อนหน่อย
แม่ซื้อ แม่บอกว่าอยากได้ อยากได้ ซื้อไปให้ปั๊บ บาดมือเลิกใช้เลยอะ
อันนี้เหรอ
แผลยังจำได้
อันตรายนะ
อันนี้เอาไว้เขาตบอะไรนะ ตบไอ้พวกกระเทียมเนี่ย เป๊า
เดี๋ยวนี้กูสักสองเหล็กนะ
นี่
เพื่อ
ฮะ ว้าว ไว้ใจสับกระเทียมเลย
อย่าเด้อ จะสับคอนะ
ยาวคนเดียวนี่
ทำเรือ 45 องศาเนี่ย
เอ้า นั่ง
นี่ไปดู
หนาว
โหลดอะไรมาเนี่ย ทะเลทรายเกิดขึ้นได้อย่างไร
นั่นแหละ ไม่เป็นไร
บ้าบอคอแตก
ซาฮารา
ซาฮาราเลย
ดูสารคดีกันอีกแล้ว
โจบังไว้ให้
โอ้ย ผมนอนบนเป็ดก็ไม่ได้ห่มนะ ไม่อุ่นเข้าตัวผม
โอ้ กูตากแดดตลอดเลย
เอาเสื้อตากแดดเลย
เอาไป เนี่ยครับ ขอบคุณ
เดี๋ยวโค้ดนะ
มีนะ มีนะ ที่เนี่ย ที่เนี่ย
นะ ภูสอยดาวนี่ยังหนาวเลย
เย็นเลยครับ
ภูสอยดาวสุดยอด ดาวลอย
ดาวลอยก็เอาไม่อยู่
เป็นหวัดเลยวันนั้น โอ้โห
ถ้าไม่เป็นหวัดนี่คงเอา
เสียงแบบเสียงหล่อเลยอะ โอโจอะ
ถ้าโจไม่เป็นหวัดนะ คงยาวลากยาว
หายใจไม่ออกอะ มัน
แบบ มันตันดัง
เริ่มตันดังเลย
แบบจะมันเต็ม
อันนี้เพลงเต็มใช่ไหมเนี่ย ไม่ตุรุก ไม่ตุรุกนะ
ระดับราชสีห์เปิดแล้ว
มาตีกระโปรงแล้ว
ราชสีห์
สุลต่าน
สุลต่าน
ระดับสุลต่านแล้ว มาแล้ว
อ๋อ พี่เอาน้ำแข็งให้เขาหน่อย คุณ น้ำแข็ง เขากินเหล้า
ว่าจะกินเหล้าอ่ะ จะผสม
โอ้นี่หอมเลย
อ๋อ เอาลูกมือเบียร์ ขออนุญาตนะครับน้อง
อันนั้นมีแก้วเปล่า
คือกันอะไร อะไรก็เมา
เอาน้ำแข็งนะ
รับ
แก้วเปล่าๆ ฝากขวด
นี่คือมือ
มือเลยแหละ ดีแล้ว
ไอ้แก๊งรถคอกมาเจอพวกเรา
ขี้งขี้งัว
ลงไป ลงกลางข้างล่าง
เออ น่าจะไปกลางข้างล่างแล้วแหละ เออ เขาบอกแล้วเรามาก่อนได้
เนี่ย เออ
เนี่ยวางไปเลย
มันอ่อนเนี่ย มันอ่อน
อาจจะทำข้าวไข่เจียวขายก็ได้
คุณตา
Thank you.
ผู้ที่อยู่บนสูงสุดของโซ่อาหาร
เราเนี่ยเจ้าแรกเลยขึ้นมาเนี่ย
แอม เบียร์ป๋องแอม ไปไป
นะ
เบียร์ป๋อง
คุณนะ พ่อครัวแห่งขุนเขา
ผู้ใด
ใส่แอปใส่หยังหน้าใส่ๆ นี่เด้ บ่แม่นว่า
แอปรุ่นนี้ค่ะ
โปดโลกอยู่บ่เอาได้ อายเขาได้ ลงเฟซลงหยัง
แล้ว นี่หล่อแล้ว เออ
นี่
ใส่แอปใส่หยัง
โอ้ย ตื่นมาตำบักหุ่งกกเดียวบัดกูนะ ปิ้งหมูมาสามปิ้งบ่ได้กูสิ
หน้าทั้งสังคมเด้ ลงเฟซลงไลน์ ออกโลกอยู่เขาก็บ่เบิ่งนะ
ยอดบักหุ่งสองเทื่อเป็นพ่อครัวขุนเขาเลย
ให้อาริกาโต
เบิดมือยังบ่เป็น ยังไม่
ให้เฮ็ดกินให้หนาวปากขนาดนั้นอยู่
เฮ้ย
พ่อทั้งหลายเฮ้ย
ขนาดเลย
การแสดง
อันนี้คือการแสดงฮะ
ถ้าว่าเข้มๆ บ่ว่างฮอดบ่วง
นี่ตัวจริงต้องเป็นอย่างนี้นี่
นี่
รอดแล้วนี่หว่า ตอนแรกทำท่าเหมือนจะไม่รอดเลยอะ เอ็มอะ
แอบไปนอนข้างๆ เลย
ไม่หลับ นอนไม่หลับ
นี่หลับว่ะ
ทำท่าการไม่ดี
ปวดหลัง ปวดอะไร ผมลืมเอาไอ้เบาะนั้นมา
เดี๋ยวชวน
โอ้ มาแล้ว มาแล้ว
เฮ้ย ชวนเพื่อนแมนไว้สิ
อัดย้ายตัวนั้นมา
มานัด นัด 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 มันย้ายมาที่บอก
แล้วน่ะ ไอ้กูก็ได้ผู้นี้
เหนียวบอกว่าสามป่องพอวันเนี้ย ไอ้เหี้ย
อีพียังเหนียวแล้วก็อีพีเหนียว แต่พอนั่งกินเดี๋ยวก็วางเลยเอาใหม่
อันนี้ยังไม่จริงเลยนะ
จริง มีฟอร์มนะ ต้องวางเลยเอา
อยากได้สดเลยนะ แต่ว่ามันเน็ตบ่มีนะ